คนไหนที่ผ่าหนักๆแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นก็ลองมาพบหมอซันเนี่ยมาปรึกษาท่านเผื่อจะมีหนทางแบบผม ดีขึ้นนะตั้งแต่มาพบหมอซันแล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้ก่อนที่มารักษานี่ก็เดินไปแค่สิบเก้าก็รู้สึกมีอาการเจ็บปวดแล้วครั้งแรกๆก็ยังไม่ดีเท่าไหร่พอหลังๆนี่มาสักสี่ห้าครั้งนี่ก็มีอาการที่เดินไกลได้มากขึ้นอาการปวดก็ลดลงครั้งนี้ครั้งที่เก้านี่ผมก็ไปตีกอล์ฟได้แล้ว โอ้โหผมพบหมอครั้งแรกหมอก็ใช้ผ่าด้วยวิธีใส่กล้องอาการก็ทุเลาลงแต่มันอาการเจ็บมันยังมีอยู่ก็ไปพบหมออีกคนหนึ่งหมออีกคนบอกต้องใส่เหล็กหมออีกท่านหนึ่งบอกต้องใส่เหล็กก็เลยต้องยอมใส่พอหลังจากที่ใส่ไปแล้วอาการเจ็บก็ยังมีเกิดขึ้นก็ไปกลับไปไปหาหมออีกคุณหมอบอกโอ้เหมือนคนไข้ผมมีเคสหนึ่งแล้วต้องผ่าใหม่ผมเลยไม่กล้าผ่าแล้วก็เลยไปพบหมอคนอื่นหมอคนอื่นวินิจฉัยก็ต้องใส่กล้องผ่าตรงนั้นตรงนี้เราเห็นว่าแค่ใส่กล้องเราก็เลยยอมผลปรากฏว่าใส่กล้องไปอีก สามสี่ หมออาการก็ไม่ได้ดีขึ้นจนวันหนึ่งก็ได้มาดูคลิป YouTube ของหมอซันก็เลยมาลองดูผลปรากฏว่ามาครั้งแรกๆก็อาการไม่ใช่ว่าหายจนมาถึงระดับ ห้าหก ครั้งก็ค่อยเบาขึ้นจนครั้งที่แปดที่เก้านี่ผมก็ไปตีกอล์ฟแล้วแล้วครั้งนี้ครั้งที่สิบแล้วผมก็คิดว่าผมคงใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว ผมมีมากอ่ะได้ทำงานแล้วได้ตีกอล์ฟแล้วไปไหนก็ไม่ห่วง ดีใจนะดีใจ คนไหนที่ผ่าหนักๆแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นก็ลองมาพบหมอซันเนี่ยมาปรึกษาท่านเผื่อจะมีหนทางแบบผมอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้ฮะดีกว่าไปไปผ่าใหม่แล้วก็ยึดเหล็กเนี่ยมันทำให้ร่างกายเรามันแข็งไม่หมดผมว่ามาลองปรึกษาหมอซันดีกว่าครับ